ครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับช่อง PPNON นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการจัดแผนการเล่นการจัดตัวการจัดตำแหน่งสำหรับมือใหม่นะครับ ว่าแผนไหนเล่นยากแผนไหนเป็นยังไงแผนไหนเหมาะกับคนไหน แต่ว่าหลักๆแล้วผมจะ เน้นว่า คือให้หลังอ่ะไม่หลุด หลังจะหลุดยาก อะไรเงี้ยแล้วก็ส่งบอลง่ายอะไรเงี้ย โอเคเราจะมาแนะนำสไตล์โค้ชก่อนนะครับก็ สไตล์ของโค้ช สำหรับมือใหม่นะครับการเรากดตรงหน้าโค้ชนะครับแล้วนี้เรากดตรง team play style นะครับเราจะเรียกเปลี่ยนสไตล์ได้นะครับ และอย่าลืมดูค่าโค้ชด้วยนะครับว่า ค่าของโค้ชที่เราใช้อยู่อะ ตัวไหนสไตล์มันสูงที่สุดนะครับก็ เรื่องพวกนี้มันถ้าทุกคนอยากรู้ก็พิมพ์ไว้ด้านล่างคอมเมนต์ได้นะครับแต่ผมจะ สอนสำหรับมือใหม่ที่ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นละกันเอางี้ดีกว่าตอนนี้ผมอยู่กับ long ball นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายการแต่ละสไตล์ให้ฟังเลยนะครับผมก็ สำหรับสไตล์ position นะครับผมก็สไตล์นี้จะเน้นการต่อบอล นักเตะก็ จะต้องอยู่ประชิดกันอย่างนี้นะฮะ มันก็จะจ่ายบอล ง่ายอะไรอย่างนี้ฮะ อันนี้ความคิดผมนะครับแล้วแต่ความคิดใครความคิดมันเนาะ ส่วน quick counter นะครับจะเป็นสไตล์สวนกลับเร็วนะครับ quick counter คือสไตล์สมมุตินะครับ แผนที่คนเขานิยมเล่นกันก็จะเป็น 4-2-2 นะครับสำหรับ quick counter แผนมันจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปรับ CMF เป็น AMF นะครับให้มันเป็น กองกลางตัวรุกนะครับทุกคนมันก็จะ ต่อบอลง่ายนะครับสำหรับสไตล์ quick counter แต่ว่าข้อเสียของ quick counter นะครับ หลังเรานะครับ จะหลุดง่ายมากๆสมมุติถ้ามีคู่ต่อสู้วิ่งมาเงี้ยใช่ไหม หลังเราบางทีมันอาจจะดันขึ้นไปสูงอะไรเงี้ยวิ่งไม่ทันตามคู่ต่อสู้ไม่ทันอะไรเงี้ยเนาะ ก็ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ โอ้ยขอโทษทุกคน <laughs> โอ้ทั้งนาฬิกาปลุก4 โมงทำไมก็ไม่รู้เนาะ ขอโทษครับขอโทษครับ โอเคมาต่อ ก็ ถ้าเป็นสไตล์ quick counter ผมไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับแต่ก็ทุกคนอาจจะอยากหัดเล่นอะไรก็ได้นะครับแต่ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าหลังจะชอบหลุดครับสไตล์ quick counter หลังหลุดบ่อยมากนะครับ แล้วถ้าไปเจอกองหน้าวิ่งเร็วๆนี่ก็โอ้โหหลุดเป็นว่าเล่นเลยนะครับก็ แต่แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คนเล่นนะครับสำหรับผมถ้าใครเล่นกองหลังช่ำๆหน่อยก็ ไหวครับผม โอเคสไตล์ต่อมานะครับสไตล์ที่ผมเล่นอยู่เลยนะครับสำหรับ long ball counter นะครับ สไตล์นี้จะเป็นการต่อบอลยาวนะครับผมลืมพูดสำหรับ kick counter นะครับ kick counter ก็คือการต่อบอลสั้นนะครับ ทีนี้กลับมาที่ long ball counter นะครับ long ball counter คือการต่อบอลยาวนะครับ สมมุติถ้าอยู่ไกลๆกันเนี่ยก็จะต่อบอลถึงกันง่ายนะครับ ก็แต่ว่า ถึงจะเป็น long ball ก็จริงนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้เรา ตั้ง ตัวละครให้มันอยู่ไกลๆกันนะครับ เพราะว่าการมันจะส่งบอลหรือชิงบอลยากมากนะครับ ผมก็อาจจะตั้งชิดๆกันอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหม ก็ตั้ง ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมใช้แผนนี้อยู่นะครับ ถือว่าเด็ดดวงเลยนะครับ ก็ตั้งตัวนี้เป็น AMF นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอเอาตัวละครที่ stat สูงๆมาใส่หน่อยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะ ผมก็จะตั้งทีมผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ครับ ก็ อย่าไปสนเรื่องตัวละครละกันนะครับ ก็จะตั้งตัวประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นก็คือเวลาเราได้บอลนะครับ หรือดักบอลได้นะครับ กองกลางของเรานะครับ ผมก็จะชิงบอลไปให้กับตัวนี้นะครับ และตัวนี้นะครับ ก็จะชิงบอลมาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เราจะใช้เป็นสไตล์ hole player นะครับ ก็มันอาจจะสอดขึ้นไปข้างบนไปยิง หรือว่า บางทีมันอาจจะจ่ายให้ดีมา แล้วก็ดีมาก็เลี้ยงตัดขึ้นมาหรือเลี้ยงมาเปิดนะครับ ก็แล้วแต่คนเล่นนะครับ แล้วแต่คนถนัดแบบไหนมากนะครับ แต่ผมแนะนำเลยนะครับ ผมคิดว่า long ball counter นี่แหละ คือสไตล์ที่มือใหม่ควรจะหัดเล่นนะครับ เพราะว่ามัน หลังมันนะครับ มันจะหลุดยากนะครับเนาะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยดันขึ้นมาสูงเท่าไหร่นะครับเนาะ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ถ้าสมมุติ กองหลังเรามันเป็น เราเอาตำแหน่งแบ็กมาใส่ หรือว่ามันเป็น off style หรือว่ามันเป็น destroyer นะครับ เราก็ อย่าลืมปรับตรงนี้ด้วยนะครับ ผมให้มันเป็น defense ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาสอนการปรับตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็ ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มากครับผม โอเคเราพูดถึงสไตล์นี้เยอะมาก เดี๋ยวเราไปสไตล์ต่อไปกันดีกว่านะครับ ก็ สไตล์ ต่อไปก็คือ out wide นะครับผม สไตล์ out wide นะครับ ก็ มันจะทำให้ ปีกหรือ ตัวที่เป็นแบ็กอะไรประมาณนี้แหละครับ มันจะ ชิดขอบอะไรอย่างนี้ครับ สมมติเอาไวนะครับ มันจะฉีกออกด้านข้างอะไรอย่างนี้ครับแบ็กหรืออันนี้ก็จะฉีกออกด้านข้าง แล้วก็มันจะอยู่ติดริมเส้นไปตลอดนะครับ มันเหมาะสำหรับการเปิดโหม่งหรือการเล่นแบบกว้างๆมากกว่านะครับเอาไว้เนาะ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับบางคนเขาก็ถนัดเอาไว้แต่ผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะเอาไว้น้อยนะครับ ที่จะมีคนเล่น ส่วน long ball นะครับ long ball ก็เป็นสไตล์คล้ายๆกับ Long ball counter นะครับ เพราะว่า มันก็จะส่งบอลให้ตัวไกลได้ง่ายอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ แต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ว่า long ball counter ถ้าเวลาเราตัดบอลได้แหละเวลาเราสวนกลับมันจะสวนกลับเร็วนะมันก็ชิงปุ๊บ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 นะครับ แต่ long ball มันก็จะไปเนิบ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 นะครับ แต่ long ball counter มันจะต่างกันตรงที่ว่า อันนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่รู้สึกว่า long ball counter จะไม่เหนียวเท่า long ball นะครับ กองหลัง long ball มันจะเหนียวกว่านะครับ อันนี้ตามความคิดผมนะ แต่เวลาเกมเราสวนกลับอะไรเงี้ย long ball มันจะช้านะครับ เวลาต่อบอลมันก็จะตึ๊บตึ๊บตึ๊บอะไรเงี้ยไม่เหมือน long ball counter ที่มันจะตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะครับเป็น step ไปเลยนะครับ ก็ สำหรับผม long ball ผมก็เล่นไม่ถนัดเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมอยากให้ทุกคน ลองที่จะเล่น long ball counter นะครับ เพราะว่าสไตล์นี้มันเล่นง่ายมากๆนะครับ ก็ทีนี้เราพูดถึงการจัดตัวละครกันนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมขอกลับไปทีมรักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมจัดประมาณไหนอยู่นะครับก็ทุกคนเอาไปเล่นตามได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมใช้แผนนี้อยู่นะครับ ทุกคนแล้วก็ ถือว่า work เลยทีเดียวนะครับ ก็ โอเคเราพูดถึงประตูก่อนเลยนะครับ ประตูนี่ตามความเชื่อทุกคนเลยนะครับ ผมก็ แต่ผมจะพูดผมก็เยอะเกินไปแล้วนะครับ จะพยายามลดแล้วกัน คือทุกคนอ่ะ แล้วแต่ความเชื่อเลยนะครับ ว่าจะเล่นตัวไหนนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้เป็น defensive ดีกว่านะครับ defensive goalkeeper นะครับตรงนี้นะครับ โอ้ ก็อีกแล้ว <laughs> แนะนำให้เป็น defensive goalkeeper นะครับ ถ้าเป็น attacking นะครับ มันจะขึ้นมาตัดบอลนะครับ แล้วก็บางทีมันอาจจะหลุดตำแหน่งอะไรอย่างนี้นะครับผม ทีนี้นะครับมาที่กองหลังนะครับ กองหลังผมจะใช้3ตัวนะครับ ผมก็1นะครับ เราจะเอาแบ็คนะครับ มาเป็นกองหลังนะครับแบ็คที่มันเร็วๆอะไรเงี้ย จริงๆตัวนี้มันเป็น RB นะครับ ทุกคนผมก็โยกมาเล่น CB นะครับ และทีนี้ตัวนี้มันเร็วนะครับผมเราก็เข้าไปดู stat มันว่ามันเร็วจริงไหมนะครับ นี่นะครับ96 91นะครับ ก็เร็วพอสมควรนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไม่ถือว่าใช้ได้นะเร็วชิบหายเลย แล้วทีนี้ตอนแรกอ่ะผมเอาไปยืนฝั่งขวานะครับ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยฝั่งขวามัน ชอบหลุดนะครับ ทุกคน เราก็เลยเอาไปยืนฝั่งซ้ายนะครับ ถือว่าดีขึ้นมากๆครับ แล้วก็ตัดบอลดีมากเลยนะครับ ส่วนตรงกลางจริงๆผมแนะนำให้เป็น บิวอัพหรือ destroy แต่ผมแนะนำให้เป็น destroy มากกว่าครับ หรือว่า destroy ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่มี destroy ดีๆนะครับ ผมก็จะใช้บิวอัพคู่2ตัวนะครับผม มัน ไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่นะครับ ผมเล่นมามันก็ไม่ค่อยหลุดนะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็นท่านะครับผม ตัวนี้ก็ จะสูงนะครับ ลูกโหม่งเวลาโหม่งก็จะ ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่ค่อยแพ้นะครับ ไม่ค่อยแพ้ฝั่งตรงข้ามนะครับ ส่วนไลการ์ดนะครับผมค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้แต่ว่าไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าเร็วอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนแบ็กก็ แนะนำให้เป็น defensive full back นะครับ ทั้งสองฝั่งนะฮะเนาะ หรือว่าใครจะเอาเป็น attacking ฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มี attacking ที่มันดีๆนะครับ ส่วนกองกลางตัวรับนะครับ การที่เราเล่นแผนอย่างนี้นะครับ เราต้องมี กองกลางตัวรับที่ เป็นอัคแมนนะครับแล้วก็เร็วหน่อยนะครับ นี่เป็นจูอาเมนี่นะครับผม ก็เร็วพอสมควรนะครับ 79 ไม่ถือว่าช้านะครับ speed ต้น 74 นะครับผม ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ดักบอลดีด้วยนะครับ ถ้าใครไม่เล่นอย่างโรดี้อย่างนี้นะไม่ไหวนะครับ ช้าเกินไปนะครับ ต้องมี กองกลางตัวรับ 2 ตัวนะครับ ทีนี้พูดถึง กองกลางตัวรุกนะครับ เราจะไม่มีกองกลางที่เป็น CMF นะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะไม่มีนะครับ เราจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ จะเป็นกองกลางตัวรุกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายเส้นนะครับ ทุกคนเอาไปปรับตามได้นะครับ ทุกคน ใครอยากให้ผมสอนพื้นฐานอะไรที่ มือใหม่อยากรู้ก็ได้ตลอดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัว นากาตะนะครับ จะเป็น hole player นะครับผม แนะนำให้เป็น hole player นะครับ หรือว่าอาจจะใช้เป็น box to box ก็ได้ครับผมได้เหมือนกัน แต่ว่าแนะนำให้เป็น hole player ที่สามารถสอดขึ้นไปแล้วยิงได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแนะนำให้ใช้ตัวที่เร็วๆนะครับ เวลามันสอดขึ้นมาเห็นไหมไอ้นากาตะมันจะเร็วนะครับผมถือว่าเร็วมากเลยนะสำหรับกองกลางนะครับ เราก็เลี้ยงบอลคล่องนะครับผมแล้วก็ยิงได้ด้วยนะครับ แนะนำให้มี double touch ด้วยนะครับผมใครกด double touch ไม่เป็นก็บอกครับ จะได้สอนนะครับ นี่ฮะผมก็ไม่ได้กดเก่งเลยครับ ก็พอถูๆไถๆนะฮะ บอกลองเอาตัวนี้มาเล่นนะฮะมาเร็วล่าไม่รุ่งนะฮะ ยิงนี่คือห่วยมากนะครับ พยายามปรับให้การยิงมันดีขึ้นแล้วแต่ไม่เข้าใจทำไมเหมือนกันนะครับ skill ผมก็พยายามใส่ให้แล้วนะ skill ยิงนะ แต่ก็ยังห่วยเหมือนเดิมนะฮะก็ มันก็พอทดแทนได้แหละแต่ผมว่าไม่เท่าไหร่นะตัวนี้ อันนี้ขอบ่นนะครับผมขอบ่นขอแชร์ส่วนตัวนะฮะ นะฮะเฉยมาสั้น นะฮะ ทีนี้ไปที่ตำแหน่ง SS นะครับผมก็คือตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำครับ มันจะเป็นประมาณกองหน้าตัวหลอกกองหน้าอะไรประมาณนี้แหละ ที่เอาไว้ดึงตัวประกบนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะทำสกอร์เองได้ด้วยนะครับผมใช้เป็น เนย์มาร์จูเนียนะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างพิ้วเลยนะฮะ ขี่ดูนะครับผมเล่นไปก็ถือว่ายิงแล้วก็ assist เยอะอยู่นะครับผม เราจะใช้เป็นสไตล์อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ในที่นี้ผมใช้เป็นสไตล์ออฟไลน์นะครับ ถ้าเราเอาตำแหน่งอื่นมาใส่ในตำแหน่งที่ไม่ใช่ตำแหน่งตัวมันเองนะฮะ แล้วทีนี้มัน playstyle มันไม่เข้ากับตำแหน่งที่มันอยู่นะฮะตำแหน่งมันก็จะกลายเป็นไอสไตล์มันก็จะกลายเป็นออฟไลน์นะครับ อย่างเนย์ม่าร์นะครับ เป็นปีกซ้ายนะฮะ ทีนี้เราเอามาเล่นกองกลางเอ้ยไม่ใช่กองกลางดิ กองหน้าตัวต่ำนะฮะ มันก็จะกลายเป็น off style นะฮะ ปกติผมอาจจะใช้เป็นตัวนี้นะฮะซาเน่แต่ว่า คือบางทีอยากลองเปลี่ยนเป็นเนย์มาร์บ้างฮะ เนย์มาร์ก็ถือว่าเล่นดีเหมือนกันนะครับ skill ที่ผมบวกเพิ่มก็ อาจจะเป็น skill ยิงอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ skill one touch pass ส่งนะครับดีๆหน่อยนะฮะ แนะนำนะครับทุกคนแนะนำเลยนะครับให้ทุกคนพยายามสุ่มหา skill one touch pass กับ through passing นะครับ through passing หรือ through passing ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แนะนำสอง skill นี้เลยนะครับทุกคนต้องมีนะครับผมเพราะว่าเวลาเราชิ่งอย่างเงี้ยปึ๊บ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 ถ้าเป็น one touch pass มันก็จะแบบปึ๊บชิ่งมาก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจังหวะเดียวนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นกองหน้า2ตัวนี้ตัวไหนตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ through passing นะฮะ นี่ฮะแทงไปให้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ยิงนะฮะ ถือว่าค่อนข้างแจ่มเลยทีเดียวนะฮะแผนนี้เนาะ ส่วนกองหน้านะครับผมก็แล้วแต่คนมีตำแหน่งอะไรแต่ผมแนะนำให้เป็นตำแหน่ง goal poacher นะครับผมก็ พูดคำว่าก็เยอะอีกแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมชินไปแล้วนะฮะ อันนี้ผมใช้เป็นโรมาริโอนะครับเพราะว่าผมมีแค่โรมาริโอนะครับ ตัวนี้ก็จะเล็กเฟกขี้หนูแล้วก็เร็วนะครับผม แล้วก็ ค่อนข้างแข็งแล้วก็ค่อนข้างพลิ้วด้วยนะฮะถือว่าดีอยู่นะครับผม แต่ว่านะครับมันผมว่ามันยังไม่สุดเท่าไหร่ว่ะ ส่วนเป้ตัวนี้นะฮะมาแรกๆรู้สึกว่าดีๆนะฮะแต่พอผ่านไปผ่านมารู้สึกว่าปั่นไม่เข้าอีกแล้วนะฮะหมดโปรโมชั่นหรือเปล่านะฮะผม ก็บางทีปั่นใกล้ๆอย่างเงี้ยตำเสาตำคานบ้างก็มีนะฮะ แต่แนะนำให้เป็น goal poacher นะครับ2ตัวนี้เนาะ แผนก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนอยากจะถามอะไรก็สามารถพิมพ์ถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะมาบอกแผนประมาณนี้นะครับตัวเปลี่ยนเราก็อาจจะเป็นตัว เนี้ยเปลี่ยนลงไปนะฮะ แล้วแต่ละกันตัวเปลี่ยนเนาะ เอาตามความถนัดแล้วกันนะฮะแต่แนะนำให้มี super sub ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับ